ว่าน้องเมลีชอบป่ะแต่น้าจอยชอบสีเนี้ย อ้าว อันนี้ของน้องเมลี อันนี้ก็ของน้องเมลีนะคะ แบ่งให้แม่กินด้วย
ขอบคุณค่ะ
หนูไม่รู้นะจอยไม่รู้หนูจะกินได้ไหม
ว้าว
ขอบคุณค่ะด้วยนะเขาบอก
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหมลูก เหมือนน้องเมย์
ชอบค่ะ
เหมือนน้องเมย์
เหมือนไหมเหมือนเมรีไหมนั่น
ตาโตเหมือนกันเลย
มันสวย
เออใช่ใช่ไหมอ่ะ หนูชอบไหมอ่ะ
หนูชอบค่ะ
แล้วอันนี้อะไรเนี่ยอ่านให้เขาฟังดิ
Sticky rice and mango flavored chewy candy.
You want to try?
Yeah.
You can try it. Open this this side. You can you can share with your dad, okay?
Yeah.
อืม
Your mom ช่วย
อัน daddy กินน้ำ
เออ
แม่ยังบ่เคยกินเด้อ sticky rice รส sticky rice กับ mango นี่รสข้าวเหนียวมะมูน
มัน ไม่ อืม
กับอะไรนะกับมะม่วง
แต่ อ่า เปิดเปิดได้ไหมลองลองกินสิลูกหนูชอบไหมถ้าหนูไม่ชอบก็ให้แม่เก็บแม่
เออ
อม ทำหน้าไม่ค่อยไม่ชัวร์
<laughs> ไม่แน่เจนว่า
อืม
ไม่ไม่ค่อยชอบใช่ไหมเออ
แต่อันนี้ของพี่ทรายแบ่งกับพี่โอ
อะไรนะ
ก็มันมันนี่
โอ้แบ่งกับไอไอโอตีคืออะไรนะภาษา
อะไรนะ แต่อันนั้น อันนี้น้องเมลีไม่กินแน่แหละเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
นาไปละ ที่แรกก็ซื้อป๊อกกี้แล้วมันเอามาไม่ได้ที่คนให้ขโมยเลยแบบมาหาซื้อในนั่นมันไม่มันเอ๊ะตึกใหม่จอยหาไม่ได้มาดมมันนี่เจ้าอ่ะ
อืมอหย่างนี่จอย
ซื้อจากร้านเดียวกัน
โอ้อหย่าง
ทุเรียน
ทุเรียน มาหานะจอยพี่น้องค่ะ
ให้เขาดม
ดีใจจอยมา จอยว่าโอ้ยพี่ไส้บ่มีหยังมาฝากเด้อสันโอ้ยมันบ่เป็นอันหาเอาของฝากนี่พี่น้องค่ะสองคนนี่ดีว่าแตว่าจอยได้หยังมาเพิ่นก็แบ่งกันอย่างละเล็กละน้อยได้หลายแบ่งกันหลาย
ก็เหมือนพี่ซ้ายก็แบ่ง
เออได้น้อยแบ่งกันน้อยเออคือไส้นี่แหละจ้ะเนาะ
แบ่งกันอย่างนี้ตลอด
นั่นล่ะแบ่งกันกิน
เปิดไม่ได้อ่ะ
โอ้ทุเรียน
เอาให้พี่โอด้วย
เออทุเรียนลูกอมทุเรียนดู
แกะยากมาก
เบิ่งสิแกะให้จังได๋สิแกะยากแนวใด
แกะยาก
นี่เธอแกะว่าถึงจังหวะมันดินี่
อืมไม่ต่างเลย
โอ้เธอมาบกม่วงมันมาเธอแกะอืม
อืมอืมกลิ่น
อันนี้ทุเรียน ทุเรียน
อืม
หอม
ดมแล้วไม่มีดมเลยดม
ดมมึง หอมคือทุเรียนวะ
Smells like coffee.
อืมทุเรียน
มาดูอันนี้เอามาฝาก
อืมเบิ่งจอยมาฝากนี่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 พี่น้อง
ชา
ชามัทฉะเอาซื้ออยู่นี่โอ้โห
แพง
จ้องหนึ่งเฮ้ยคือจอยบอกแพงเลยนี่
สิบสองกบสิบสองปอนด์กว่ากว่านี่มันแต่คนละยี่ห้ออันนี้ของญี่ปุ่นจริงๆเลยเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าอยู่ในห้างเลย
อืมขอบคุณมากจอยนี่แหละของถูกใจมากเลยจอยตัวนี้เพราะว่าตอนอัน
เนาะ อืมเรา
เมื่อกี้เนี่ยจอยสั่งใส่จอยสั่งไห่ซองหนึ่งใส่ก็ติดใจนะนะก็เลยว่าเดี๋ยวจอยกลับไปไทยจอยหาได้ใจซื้อมามาสู้กินซื้อมาฝากนั่น
มาฝาก
ขอบคุณมากมากจอยขอบคุณมากมาก
อยู่แล้วคำเราจะสวยไปด้วยกัน
อืม ชามัทฉะ
อืม แล้วแล้วอันนี้ก็ที่ซับหน้า
อืม
เจ้าเจ้าก็นั่นเลยนะเดี๋ยวเจ้าเอาเสื้อผ้าไปตากก็หน่อยก่อน
เออเออ ที่รอบหน้า จอยมันใช้แล้วมันสวยมันว่าอยู่ไทยเนาะ <laughs> ใช้แล้วสวย
พี่ลองพี่ลองซักสิ มันออกดีนะหน้ามันมันอ่ะ
จอยไปตากขาวฉันโอ้ยอิหยังนี่จอย
อันไหน
นี่นี่
อันนั้นหอยหวาน
แม่หอม
โอ้หอยหวาน หอยหวาน
หอยมันคล้ายๆหอยอะหอยตามทะเลพี่จะไม่รู้หอยอะไร
อืมอืม
แต่ว่ามันอร่อยนะ
อืม แกะได้ยัง แล้วเปิดทั้งคุณบ่
นี่
<laughs>
แผ่นเดียว
อืม
เนี่ยอันนี้
สมัยก่อนเขาก็ใส่อยู่
เอาแว่นตาออก แล้วมันจะมีความมัน
แผ่นซับมัน
ค่อยๆแปะไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมมันเห็นไหมมันเยิ้มเลย
อืม อืม
นี่
หน้าก็เนียนด้วยนะจอยใส่มาอยู่อยู่ไทยนะจอยว่าอืม
ใช่ เนียนดูดิ น้องไม่มองเว้ย เอาน้ำแปะหน้าแม่กูว่า ดูดิดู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 
สวยไหมเมลี อืม
พี่พี่ก็เอาตรงเนี้ยที่มันยังไม่โดนอะเอาแซก
เอออืม
มันจะทำให้หน้าพี่ไม่มันควบคุมความมันอะ
อืม สวยยังเมลี
ให้น้องเมลีลองด้วย
หน้าเนียนดิ
ให้น้องให้น้องเมลีลองด้วยเผื่อนางยังอยากเป็นสาว
สวย
น้องไม่ได้บ่มีความมั่นหนา
กลัวเปลืองอีกแล้ว
<laughs> หวงหวง thank you
Takes away like some of your
อืมเอานี่เอาเธอจะเฮ็ดก็เฮ็ดมันหมดหรอ
skin. That's a lot.
โอ้ยอันนี้ อันนี้เจียวใช่ไหมที่จอยที่บ้าน
อืมเดี๋ยวจอยจะเอาที่ว่าจอยเปิดกินเมื่อคืนลองให้ชิม
อืม อันนี้เจียวจากอะไรนะจอยไอ
ไก่
ไก่ย่างห้าดาว
มันอันนี้สีฟ้าเนี่ยไอ้สีเขียวนี่แมงดาด้วยนะ
อืมเจียวจากไก่ย่างห้าดาวพี่น้องคะ
เออมัน
อันนี้คุยกันซุมือเลยหูน่ะนะวันไหนเพิ่นได้ของกินดีพี่ชายจอยได้กินนี้เราแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดเหมือนที่เราเอามาตอนนั้นนะแต่ก็อร่อยอยู่จอยว่า
โหปวดจะทุกวัน
เอออวดกันซุมือพี่น้องค่ะ
อันนี้อันนี้ลองชิมดิลองชิมให้เขาดูแล้วรีวิวด้วย
จอย
ไอ้น้อง
ไอ้นี่
เอามามาจอยเอาแต่อะไรมานี่ใช่ไหม
Then
มันมาหัวมันเหม็นมันดมยางคักเลย อันนี้ปลาร้าลูกมันก็เหม็นธรรมดาแต่มันอร่อยนะคะ ของเหม็นนี่อร่อยลูก
No.
อืม
Can I go watch K-pop Demon Hunters?
อืม ไปไป อืม
มันก็โอเคนะ มันก็มัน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 ถึงสมุนไพรอยู่
อืมแซ่บอยืดจอย แต่ว่าของพี่เนี่ยหมายถึงว่าตอนเธอเอามาเนี่ยมันจะแซ่บกว่านี้เนาะ
ใช่อันนั้นตัวไม่ได้ไปไง
อืม
แต่มันก็โอเคอยู่
แต่ว่าก็โอเค
It's a lot of things.
อืม
มันก็ยังมันก็มันรสชาติมันก็โอเคอยู่
แมนแต่มันขาดอะไรรู้ไหมความเปรี้ยวจอยนิดนึง
อืมเอาบีบน้ำมะนาวใส่เอา
อืม ถ้าเปรี้ยวนิดนึงนี่จะเลิศเลย
อืม
อันนี้คือพูดตามตามรสชาตินะกินแต่ว่าแซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่
เพราะมันหากินยาก
แมน หากินยาก อืม ก็คนมาฝากพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆจอยเอ้ยเบิ่ง
อืมเอาไว้
ทุเรียนกวนกินหอดผู้ใดพี่น้องกินหอดยาโจร
What Grandma likes durian?
เนี่ย กวนแบบนี้ย่าชอบ
น้องเมลีกินไม่ลองเปิดสิ
Mm.
นางบ่ชอบทุเรียนคุณย่าเนาะค่ะเอาให้เพิ่นนี่เพิ่นจะบ่กินหมด
It's a sausage.
ในวันเดียวเด้อาจจะสี่ห้าวันเพิ่นก็เลยเอาไปไว้ข้างเตียงพุ่นเด้จ้ะพี่น้องข้างเตียงเลยนะเออ
แอบ แอบแอบเนาะ
เออแล้วก็กินวันละนิดวันละหน่อยนะคะคุณย่าชอบกินไปเอามาฝากเพิ่นตอนนั้นข้าวแตนเดี๋ยวไปฝากไมเคิลจอย นี่ไม่ได้ชอบตัวนี้กินไหม
Oh,
อืมข้าวแตนขอบคุณมากจอย
yeah, I like that.
เดี๋ยวแม่เปิดให้ กิน
Rice cake.
อืม
ที่แรกอะพี่ก็เห็นอยู่แหละจอยซื้อมาเยอะพวกอันนั้นนะทีนี้มันกระเป๋ามันเต็ม
อืมมันเต็มน้ำหนักมันเต็ม
แล้วคน
ขอบคุณมากอันนี้จะไปฝากไมเคิลด้วยไมเคิลชอบกินกระยาศาสตร์โอ้โหจอยลองชิมแล้วใช่ไหมกระยาศาสตร์นี่
ยังยัง
ยังใช่ไหมอืมแต่ว่านิ่มอยู่ถ้าจับแล้วนิ่มนี้มันจะโอเคแต่บางยี่ห้อมันจะแข็งโป๊กอ่ะนะจ๊ะ
พี่ก็ไม่ลองชิมให้เขาดูอะ
โอ้ยมันจะเปิดหลายอย่างโพด
โอ้ยน่าจะคิดว่าเปิดหลายอย่าง
เออ แล้วก็มีปลาพี่น้องโอ้โห
ไปว่าแกะออกจากแพ็คนะ
อืม ปลาไอ้ เขา
Is that Thai fish?
อย่าจอยเพิ่นบอกเขาซีนมาร่วมกันนะนะค่ะก็เลยต้องแกะออก เยอะมากเลยปลาหวานปลาหวานเล็กปลาหวานแดง นี่แหละพี่น้องคะเวลาไปไหนมาไหนเนาะเห็นยังก็คิดฮอดกันจ้ะเอามาตามที่เราอยากกินเราก็มีหยังก็แบ่งกันนะนะพี่น้องคะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยจอยยังกับไปช้อปปิ้ง
โอ้ยอย่างเราจะไปช้อปปิ้งแต่แต่เมื่อก่อนที่ได้มาเยอะเพราะว่าจอยอยู่ติดกับไอ้ไปรษณีย์บอกเขาด้วยเลยพี่นะเพราะว่าเมื่อก่อน
เออตะกี้จอยส่งมาแม่นบ่จอยส่งมาก่อนเนาะอืม
ใช่ ใช่ส่งมาก่อน ลืมเอาออกมาแล้วไม่ถือวัน
อืมเอายาดมมาให้พร้อม
ดมยาม ยามเจ้าจะเป็นลม
อืม
อืมเอามาเอามาให้กัน
อืม
ดมเด้อ ตรงตรงเจ้าบ่นไม่ขึ้นบ่อยๆเนี่ย ทีนี้หายใจไม่ทัน สูดดมมาไว้
บ่แม่นไม่คือเป็นลมอยู่ที่เฮานี่ล่ะบนบนเขาแล้วเป็นลม
<laughs> ใช่ ปลาแดงปลาโรยงาแล้วไม่โรยงาทุกคน
อืมอืม
อย่างเงี้ย อืมน้องมิลีเก็บเลย
อืมเก็บของเพิ่นเลยอืม
ไม่มีถ้าถ้าถ้าพ่อกับลูกเขาไม่กินนี่ก็เสร็จพี่สายก็ชอบ
ไม่นี่ล่ะกินอืม
พี่สายชอบ
This is a sausage.
ไม่ใช่ตกดิสิกลูกไม่ใช่ไส้กรอก <laughs> ดูเรียน
<laughs>
ของถูกใจนางก็ไอ้
เนี่ย นี่ นี่แหละถูกใจมากมากเลย ค่ะ ชามัทฉะตั้งสี่ห่อกินได้นานเลยพี่เนาะ
นี่อะไร มัน มันมันไอ้นี่อันนี้อร่อยพี่
อืมอืม
มันจะหอมแบบ
อืม
อร่อยอ่ะมันของของจีนแท้อะไรไงทุกคนเนี่ยเราไปดู
อืม ของญี่ปุ่นกันวันนี้
ของญี่ปุ่นแท้
อืมอืม อันนี้เราเคยกินเนาะของยี่ห้อนี้อืม
ใช่ ก็ใช่ยี่ห้อนี้ที่เรากินอันนี้คนละยี่ห้อ
อืม อืม
แต่อันอันนี้ก็ต้องไปเพิ่มอะไรนะ
ความเปรี้ยวนิดนึงหมายถึงถ้าถ้าเป็นรสถ้าถ้าจะเป๊ะได้ค่ะจะเป๊ะอืม
อืม ใช่ ถ้าต้องรสชาติเหมือนจอยทำอย่างเงี้ย
อืมถ้าเหมือนจอยทำน่ะต้องมีความเปรี้ยวอีกนิดนึง
บางทีเปรี้ยวมากเลยแหละลองทำอ่ะ
อืม โอ้ thank you มากๆจอย
คันหน้า you welcome
ขอบคุณเด้อ
อืมเอาไว้
ขอบคุณมากอืมเพิ่นงามเด้อพี่น้องบ่อยากไกลบ่อยากไกล
เหม็นปนมาเลย
พี่บีว่าโอ้ยสวยหมายถึงว่าไอ้ไอ้คิ้วเธอน่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้มันมันลอกเพราะหน้าจอยมันแพ้แอร์ทุกคนลอกหน้าลอกบวมคิดว่าอะไรที่ไหนได้แพ้แอร์ออกไปข้างนอกร้อนๆกลับมาในในแอร์มันเย็นสักพักตึงเข่ง
อืม เออนึกว่าแพ้ไอ้
ไอ้แต่แต่ไอ้ปากนี่ทาลิปเอานะทุกคนคือมันไม่มันก็ไม่ได้ออกสีเขาบอกว่าใช้เวลาสามเดือนแต่เขาจะให้จอยไปซ้ำนี่ใครจะไปซ้ำแล้วนะก็ทาเอาไม่เป็นไร
อย่างอื่นนี่ อืม อืม ก็ดีกว่าไม่ทำ
อืมทำมาแล้ว
อืม คิ้วเธอน่ะมันสวยเพราะว่าเธอบ่มีคิ้วไง
อืม
<laughs> มันหยังเนี่ย
<laughs> จอยจอยไม่มีคิ้ว
บ่แม่นหยังเขาวาดรูปได้ดีนะจอยแต่ว่าของเฮามันมีคิ้วอยู่แล้วเขาสิเอาเกินห้องเฮาไปหรือว่าต่ำกว่าห้องเฮามันก็ยากของพี่สิตัวนี้สิสูงกว่านิดนึงตัวนี้ต่ำกว่านิดนึงนะ
ใช่ไหมอืม อืม เออ ใช่เพราะเพราะของตัวนี้คือคนเขาทำให้เขาทำที่เขาวัด
เออแบบว่าออกแบบรับหนากับจอยได้ดีนะหมายถึงว่าเราบ่ต้องไปสนว่าคิ้วเก่าอยู่ไสเพราะว่าจอยบ่มีคิ้ว
รูปทรง ออกแบบ อืม อืม จอยไม่มีคิ้ว <laughs> จะมีอยู่แต่ที่สัก
มีเออ
แต่มันบาง
ลายเก่าไงลายเก่าบางไปแล้ว
อืม ทีทีนี้แต่เขาแต่ว่า
อุ้ยสวยสวยอืมเข้าหน้าเธอ
อืมแต่ว่า ไม่ต้องเขียนก็ได้ไงเพราะว่ามันก็จางๆนิดนึงตรงหัวเขาก็บอกอยู่มันจะมันจะจางนะตรงตรงเอตรงท้ายไม่ใช่ตรงหัวตรงท้ายๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าแค่เราเขียนถ้าเราออกไปงานสังสรรค์หรือไป
เออเพิ่มนิดนึงสินะอืม
เพิ่มนิดเดียวแค่ตรงปลายๆตรงนี้แต่ว่าถ้าไม่ไปไหนก็ปล่อยอย่างเงี้ย
อืม อืมหมายถึงเขาพี่ว่าเขาออกรูปรูปงามนะหมายถึงว่ารูปคิ้วสวยไม่ได้
อืม เขาวัดเขาวัด
ไม่ได้ใหญ่เกินเหมือนปะปิงนะสินะ
อืม ไม่ไอตอนสักนะมันดูใหญ่
มันพี่ก็มากอยู่เด้ก็บ่ได้ใหญ่มาก
เออแต่ว่าก็
แต่นี่มันก็ลดลงแบบมันนะ
ใช่ประมาณมันก็ลดลง
อืม
นั่นแหละจอยดีอย่างนึงคือตื่นขึ้นมาไม่ต้องเขียนคือหนึ่งอะปัญหาคิ้วนี่แหละ
งาน
ปากนี่คือทาแป๊บเดียวทุกคนมันไม่ต้องมีรูปทรงอะไร
อืม ของไส้เนี่ยเป็นคิ้วแบบว่าลายเส้นแต่จอยมักแบบว่าอหย่างเฮ้ยจอยที่บ่เป็นลายเส้นเขาเอิ้น
อืม ตรงนี้เป็นเส้นเออ
ฝุ่นตัวเขาเอิ้นจอยอืม
สักฝุ่นตรงนี้นะคะ
เขาเอิ้นว่าหยังวะ
สักฝุ่น
นั่นละมันว่ามันจะมีความสลวยสลวยกว่านี้แต่ว่าจะว่าฝุ่นนั่นล่ะอืม
เออ เออฝุ่น เขาเขาเขาเรียกว่าฝุ่นนะสักฝุ่นแต่ตรงเนี้ยมันจะ
เออตอนนี้เป็นลายเส้นอยู่ข้างข้างข้างหน้ามันนี่นะต้นต้นมันนี่ต้นต้นมันเป็นลายเส้นอืม
เออ ข้าง ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าบอกให้เขาเอาเป็นลายเส้น แล้วตรงนี้ก็
ข้างหลังก็เป็นไอ้ฝุ่นน่ะนะอืม
ลายฝุ่นเพราะว่า นี่ก็พูดกับน้องคนที่สักอาจารย์ที่สักอะบอกว่าพี่ไม่ชอบไอ้ไอ้ไอ้แบบ hair ไอ้ stroke อะไรนั่นนะพี่พี่ไม่ชอบพี่ชอบแบบเนี้ยเอาตัวอย่างให้เขาดูที่เขาสักเขาก็โพสต์ในของเขานั่นแหละ
อืม อืมอืม อืม
จอยบอกว่าเอาตรงเนี้ยเป็นเป็นเส้นแล้วตรงเนี้ยเป็นรอยสักใช่มันจะเข้ากับหน้าคุณพี่มากเขาบอกเนี้ย
อืมอืมนั่นแหละอืม
ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณพี่เนี่ยไม่เหมาะกับไอ้เป็นลายเส้น
อืมของพี่นี่พี่มากอยู่ลายเส้นพุ่นนี่ย่องเขาของเขาเองได้ว่าจอย
อืม
<laughs> อวดความงามกันเลยเด้ดีใจที่นางตัดสินใจไปเฮ็ดตอนแรกเพิ่นเพิ่นบ่เว้าเด้เพิ่นว่าแล้วแต่งบหรือแล้วแต่เวลาเพิ่นว่านั่นนะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
ว่าก็เซอร์ไพรส์นั่นนะอืม
เออเพราะว่าจอยจะเป็นคนเดียว
หมายคือว่า จอยไปเฮ็ดอีหยังคือปากโป้งซั่น
ก็ปาก <laughs> ว่าหาว่าไปทำอะไรเลย
จอยไปโบท็อกซ์บอกเพิ่นว่านะอย่าบอกฉันนะว่าจอยไปโบท็อกซ์นางบ่มักคนเฮ็ดโบท็อกซ์อะนะหมายถึงว่าบ่ว่าซั่นพี่ว่านะอืม
เออ ไปสักปากนะปากอุ้ยพี่
เออ
เนาะคิด แต่ว่าถ้าจอยคิดไม่ได้ทำวันนั้นจอยก็ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าวันนั้นพอไปปุ๊บเขาก็จะไม่รับ
เออนั่นแหละ เพื่อสิเสียดายเลยเด้
เพราะว่าเขาเป็นงานขาวดำ
อืมดีดีที่ไปทำเพราะว่าไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากสวย ถ้าเรามีตัวนี้ยิ่งดึงหน้าดึงอะไรเนาะจอยเนาะสำหรับอืมถ้าขอให้มีเงินพี่น้องอืม
มีเงิน ใช่ขอให้มีเงิน เออ แต่แต่ว่าจอยก็เป็นคนที่กลัวการสักคิ้วกลัวมันแบบว่าจะไอเนี่ยพี่
ย่านเจ็บบ่
ไม่ได้เจ็บเจ็บไม่กลัว
กลัวไม่เข้าหน้า
กลัวไม่เข้าหน้าบางคนสักมั่วซั่ว
อืมอืม
แต่คนเนี้ยจอยก็ดูนานพอสมควรที่จอยบอกพี่อะจอยก็ดูนั่งดูนางนานอยู่
อืมอืม อืม
แล้วมันอยู่ใกล้ตรงไม่มันไม่ได้ต้องออกต่างจังหวัดไง
เออไม่ไกลจากที่พักที่เราพักนะอืม
เออไม่ไกลจากที่พัก นั่งนั่งรถไปแป๊บเดียวก็
อืม
เหมารถที่โรงแรมนั่นแหละให้พี่ให้พี่ป้อมเอาคนที่ว่าดูแลที่นั่นน่ะพวกน้องตาลน่ะเหมาให้
อืม อืมอืม อืม
เออเขาก็โทร
ถ้าแถวลาดกระบังก็ไม่ไกลเพราะว่าพักเราก็แถวแถวนั้นอยู่แล้ว
ไม่ไกลไม่ไกล เออไม่ไกลแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นร้านเขาเปิดที่บ้านนะ
เป็นซอยอยู่บ้านเขาเจ้าบ่ออกแบบคิ้วเข้าหน้าลักษณะเขาเอิญ
ใช่ อืม คลิปคลิปนี้ก็จะฟังพวกเราสองคนมาหน่อยนะ
เออเอาเอานานไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะลืมลืมข้าวด้วยนี่จอยเอาเอาไปแล้วพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายบาย
โอเคบายบ๊ายบายบ๊ายบาย